นี่ผ้าอ้อมสาคูนะจ๊ะผ้าอ้อมสาคู สิบสองผืนสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทนี่ขนาดเซลล์นะเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใช่ค่ะน้องอืมเข้าใจไงว่าช่วงโควิดก็บางคนเขาก็เออเป็นแม่บ้านอยู่คนเดียวแล้วก็สามีหาเงินอยู่คนเดียวก็อยากช่วยสามีประหยัดตังค์บ้างเนาะอืมเราก็เออเห็นของเรามีแล้วไม่ได้ใช้เราก็เอามาแจกดีกว่าเนาะ เป็นการช่วยๆกันไปให้มันผ่านพ้นวิกฤตนะ นะแม่ อ้าวพร้อมหรือยังเอ่ยสวัสดีค่ะแม่แม่ที่เข้ามาอุ้ยสามีกลับมาตายละ สวัสดีค่ะ
สามีใส่อะไรให้กิน
<laughs> สวัสดีค่ะแม่เรียกเสียแม่น้องข้าวหอมสวัสดีนะคะเข้ามาเล่นเกมกันนะคะแม่ ทำตามกฎกติกาในเพจ Mamy Sai N นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะแม่แล้วก็เข้ามาตอบคำถามค่ะ ง่ายๆแค่นี้ ทำได้ไหมเอ่ยคำถาม มีอยู่ว่า นี่คำถามในวิดีโอนะ
อีพีสี่
คำถาม ในในวิดีโอนะ คำถามมีอยู่ว่าใน อี พี สี่ค่ะใน อี พี สี่นะคะ ที่ปิงลงไปในคลิปวิดีโออ่ะ ผัวเอาอะไรให้ ปิงกินผัวเอาน้ำอะไรใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ปิงกิน ผัวปิงเอาน้ำอะไรใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ปิงกินนะคะนี่ออกกันไปนี่ออกกันไปดูวิดีโอใช่ไหมคะ ออกกันไปดูวิดีโอใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวค่ะเอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ปิงกิน เอาน้ำอะไรใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ปิงกินไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่น้ำปลา เนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ไปดูให้เลยไม่ใช่น้ำส้มอีกไม่ใช่น้ำส้มน้ำซุปก็ไม่ใช่คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เสร็จสัปดาห์นี้คุณแม่ต้องไปแบบว่า ไปไปดูใหม่นะคะเพราะว่าไม่ใช่น้ำส้มจ้าไม่ใช่น้ำส้ม ไม่ใช่น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำส้มไม่ใช่คุณแม่ อ้าวยังไม่มีใครตอบถูกเลยนะเนี่ยอ่า อ่าไม่ใช่น้ำปลานี่ออกไปดูยังทันเลยมึงเนี่ยฮะอ้าวตอบถูกนะคะคุณสุนิสาน้ำขิงถูกต้องค่ะเอาน้ำขิงใส่ในก๋วยเตี๋ยวให้ แม่ปิงกินนะคะโอ้โห แม่สุนิสานะคะไม่ใช่น้ำปลาไม่ใช่น้ำส้มไม่ใช่ไม่น้ำเปล่านะคะเป็นน้ำขิงค่ะอืมไม่รู้ผัวหรือว่าอะไร แกล้งกันหรือเปล่าถูกใจให้นะคะคุณแม่สุนิสา มามิงเหรอ แคปค่ะยินดีด้วยนะคะคุณแม่ อะไรให้เหรอ เฮ้ย ผัวซื้อให้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ขอบคุณค่ะอุ้ยอวยหน่อยผัวซื้อ iPad ให้ ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไร ทั้งทั้งทั้ง ตรุษจีนทั้งวาเลนไทน์ใช่ไหมควบเลยใช่ไหมฮะ
ตรุษจีนวาเลนไทน์
ขอบคุณค่ะ อุ้ย
แคปหรือยัง
อวยผัวหน่อย แคปแล้วยังแม่ดีใจเกินเดี๋ยวแป๊บนึง คุณแม่ คุณแม่สุนิสาใช่ไหม